สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นนะฮะสติน FS2101 นะครับเบนซิน2จังหวะ21 cc ลานสตาร์ทเบานะครับตัวนี้น้ำหนักเบาเลยประมาณ4โล4โลนะฮะลองใส่เอ็นดูแล้วก็ เปลี่ยนมือเร่งให้แบบนี้เอาของ Honda มาใส่ให้นะครับ เพราะว่าหลายคนเขาชอบมือเร่งแบบนี้นะครับสติน รุ่นนี้อะไหล่มีนะครับเบิกอะไหล่รหัส 89S นะครับมาเทศเราผลิตอะไหล่หมดแล้ว ครับลองใส่หัวเอ็นดูเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะตัวนี้เอาไป 3,500 รวมส่งนะครับพี่น้อง มีประกัน120 วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งาน เดี๋ยวรอน้ำมันขึ้นก่อน รอบจัดมากรอบจัดมากนะครับถ้าเกิดมันวอดๆอยู่พยายามเบิ้ลคันเร่งมันก่อนให้น้ำมันมันขึ้นเต็มมาสักนิดนึง ดับเครื่องดึงใหม่ครับลากออกเบาๆนะครับ รอบจัดมากเลยตัวเล็กๆเบาๆฮะใครต้องการเอาไปตัด รอบบ้านตัดคันนาตัด อะไรพวกเนี้ยนะครับสนุกสนุก นี่ขนาดใส่เอ็นนะถ้าใส่เบมี่ในรอบมันจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับ มือสองจากญี่ปุ่นนะครับ 3,500 รวมส่งนะครับตินครับสวัสดีครับ